และทำงานประสานกันอัตโนมัติ จึงควรเรียนรู้เพื่อดูแลรักษาให้ดำรงประสิทธิภาพการทำงานให้คงอยู่กับเราอย่างยาวนาน คนส่วนใหญ่มักพบความผิดปกติของหลอดเลือดหัวใจจากการตรวจสุขภาพประจำปีโดยไม่เคยแสดงอาการมาก่อน บางรายไม่เคยตรวจหาความผิดปกติกระทั่งเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ภาวะหัวใจล้มเหลวจากจุดเล็กๆที่มองข้าม ปฐมเหตุจากไขมันและเนื้อเยื่อสะสมในผนังและหลอดเลือดก่อตัวหนาขึ้น นานเข้าอาจเกิดการอุดตันเฉียบพลันจากลิ่มเลือดมาปิดกั้น เลือดนำพาออกซิเจนไหลผ่านไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอกลายเป็นภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หากเกิดที่เส้นเลือดฝอยในสมองสมองก็จะขาดเลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงเช่นกัน เกิดเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกส่งผลให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิต ดังนั้นควรหมั่นออกกำลังดูแลเรื่องโภชนาการและตรวจเช็คร่างกายตามเวลาที่เหมาะสม Take care of yourself สิ่งละอันพละน้อยเรื่องสุขภาพที่จะทำให้คุณอุ่นใจด้วยมือตนเอง
ขอบคุณคลิปดีๆด้วยนะครับจากนะฮะ Bangkok Hospital พัทยา Channel ด้วยนะครับและแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับสุดยอดนายแพทย์ที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจครับเกี่ยวกับเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เทน ว่าเป็นสารอะไรแล้วมีส่วนช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้อย่างไรครับวันนี้เราอยู่กับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะหลายๆคนบอกคิดถึงคุณหมอศักดานะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องราวเกี่ยวกับโคเอนไซม์ คิว เทน คุณหมอครับดูจากชื่อแล้วแหมผมก็ได้ยินบ่อยต้องยอมรับว่าหลายๆคนผมเชื่อว่าโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยก็ได้ยินกันบ่อยด้วยแต่โคเอนไซม์ คิว เทน จริงๆแล้วเขาคืออะไรครับคุณหมอครับ
โคเอนไซม์ คิว เทน ก็เป็นสารตัวหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบที่ช่วยในเรื่องของเอนไซม์ในการทำงาน
ครับ อืม
ชื่อเขาถึงบอกว่าเป็นโคเอนไซม์ครับเป็นทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ
เป็นตัวที่ให้พลังงานหลักที่สำคัญกับอวัยวะที่สำคัญกับเราสี่อวัยวะครับ
ครับ
มีสมองหัวใจตับไตนะครับ
ครับ อื
เป็นตัวที่จำเป็นที่ตัวนี้ทำให้อวัยวะพวกนี้ทำงานได้ดีครับ
ม ครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยสารโคเอนไซม์ คิว เทน จะช่วยให้พลังงาน
ถูกต้องครับ
กับหัวใจสมองตับแล้วก็ไตเน้นเป็นสี่
ใช่ครับ
สี่อวัยวะนี้หลักๆเลยนะฮะในการให้พลังงาน
ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วหลายๆคนถามมาคุณหมอครับเราได้ยินกันบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานหรือว่าการทาครีมต่างๆที่มีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว เทน
ครับผม
แล้วปัจจุบันครับร่างกายเราสามารถผลิตโคเอนไซม์ คิว เทน ได้เองตามธรรมชาติไหมครับ
ร่างกายผลิตได้นะครับ
อ
โดยธรรมืชาติเนี่ยสร้างได้อยู่แล้ว
ม
แต่เขาจะมีการลดน้อยลงตามอายุของเรานะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นบางอย่าง
ครับ อ๋อครับ
ก็ทำให้การผลิตสารโคเอนไซม์เนี่ยลดลงโดยธรรมชาติ
ครับ อืมอ้าวแน่นอนพออายุมากขึ้นคุณหมอชอบพูดบอกตลอดเลยร่างกายเราก็เสื่อมลง
ครับผม ถูกต้องครับ
ดังนั้นเนี่ยการผลิตตามธรรมชาติก็ก็ไม่ได้ดีเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่น
ถูกต้องครับ การผลิตจะได้ดีมากจนอายุประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบ ปีนะครับใช่ครับพอหลังจากอายุ
อ่ะยี่สิบ นะฮะ
ยี่สิบ เนี่ยก็จะค่อยๆลดลงลดลงแล้วครับ
อืมนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากยี่สิบเราก็เลยต้องเพิ่มเติมโคเอนไซม์คิวเทนจากทางอื่นกันด้วยนะครับทีนี้แล้วร่างกายของเราครับปกติเราอยากได้หรือว่าต้องการปริมาณของโคเอนไซม์คิวเทนมากน้อยขนาดไหนครับ
ถูกต้องครับผม ก็ vary มากเลยนะครับตามใช่ครับ
vary มาก
ตามแบบขนาดของร่างกายหรือความต้องการ
ครับ
อาจจะสักประมาณ สิบ มิลลิกรัม ยี่สิบ มิลลิกรัม จนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
มิลลิกรัมต่อวันครับขึ้นกับกินเพื่อป้องกัน
อืม ครับ
กินเพื่อบำบัด กินเพื่อรักษาในโรคที่เราเป็นอยู่แบบนี้ครับผม
ครับ อืมนะครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ด้วยว่าเป็นผู้ป่วยหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดสุขภาพดีก็ก็ต้องดูเลยนะครับเพิ่มเติมไปได้เลยประมาณจริงๆคนสุขภาพดี
ถูกต้องครับ ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิกรัมต่อวันนี่ก็ถือว่าพอแล้ว
พอแล้ว เพราะว่าจริงๆเขาเหมือนที่บอกว่าเขาเป็นตัวที่ให้พลังงานแล้ว
พอแล้วใช่ไหมครับ
เขายังตัวป้องกันไม่ให้เส้นเลือดเราอุดตัน
อ๋อครับคุณหมอ
นะครับเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
ในตัวเขาอย่างเงี้ยครับฉะนั้นถ้ากินเพื่อป้องกันเนี่ยขนาด
อืม
สิบถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันก็เพียงพอครับผม
อ่าก็เพียงพอแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่สุขภาพแข็งแรงนะครับทีนี้โคเอนไซม์ คิว เทน อย่างที่คุณหมอบอกไปดีต่อหัวใจแล้วแหละ
ครับ
ดีต่อผนังหลอดเลือดแหละนะฮะเรื่องของสมองตับไตนะครับต้านอนุมูลอิสระด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขายังมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระในตัวเขา
ใช่ไหมฮะ
ก็เลยทำให้การเสื่อมของอวัยวะต่างๆพวกนี้ลดลงหรือว่าช้าลงได้ครับผม
อืม อ่านะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสารที่ จะเรียกว่าเป็นสารมหัศจรรย์ก็ได้นะคุณหมอนะครับเพราะว่าเขาช่วยได้หลายส่วนเลยนะฮะทีนี้โคเอนไซม์
ใช่ครับผม ครับ
คิว เทน ครับเขาจะมีผลดีต่อภาวะของผู้ป่วยโรคอะไรได้บ้างครับ
โรคอะไรได้บ้างจริงๆก็ถ้านึกถึงอวัยวะก็สี่อวัยวะนั้นที่เราคุยกันถูกไหมครับถ้าดูมาเรื่องโรคก็เจาะลงไปได้ตั้งแต่หนึ่งเรื่องของเอ่อความดันโลหิตสูงนะครับโรคของเบาหวาน
อืม ครับ ห้าครับ อ่า
โรคไขมันในเลือดสูงนะครับโรคของสมองเสื่อมเช่น
ครับ อืม
พาร์กินสันนะครับอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
โรคของโรคเส้นเลือดหัวใจอุดตันนะครับกล้ามเนื้อหัวใจทำงานอ่อนแรงนะครับ
ครับ อืม
โรคตับอักเสบ โรค สารพิษที่ค้างอยู่ในตับเรา
ครับ
โรคไตวายอย่างเงี้ยครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ
อืม ได้หมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเลยสำหรับผู้ป่วยโรคต่างๆที่คุณหมอบอกมานี่แหละสามารถที่จะช่วยฟื้นฟู
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นมาได้ด้วยโคเอนไซม์ คิว เทน นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายของคนเราปกติเนี่ยขาดนะฮะเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เทน คุณหมอครับต้องบอกว่าเราจะเกิดอาการอย่างไรได้บ้างครับ
ครับ ก็อาการง่ายๆเลยก็ถ้าเราดูจากอวัยวะเลยใช่ไหมครับอย่างหัวใจเราเนี่ยการทำงานหัวใจเราก็จะอ่อนแรงลง
ครับ อืม
พวกนี้ก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียนะครับมีอาการหัวใจเต้นเร็วนะครับ
ครับ
ผิดจังหวะอย่างนี้ครับ หรือคนที่เป็นโรคสมองก็เหมือนที่บอกครับ ปัญหาของที่เราชอบถามกันอัลไซเมอร์มีอะไรที่จะไปช่วยเราได้บ้าง
ครับ
หรือคนที่มีเป็นพาร์กินสันนะครับ
อืม
หรือบางคนมีอาการที่เกี่ยวกับเรื่องของเหน็บชานะครับ
ครับ
ตามร่างกายมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นอาการที่ เป็นภาวะของการพร่องของโคเอนไซม์ คิว เทน ครับผม
อืมนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่งสารแหละสำคัญแหละในร่างกายของเราทีนี้โคเอนไซม์ คิว เทน ครับเขาจะลดลงได้ในกรณีใดได้บ้างครับ
ครับ ครับก็เหมือนที่บอกหนึ่งจากอายุของเรานะครับที่อายุเพิ่มมากขึ้นนะครับสองความเจ็บป่วยนะครับของโรคที่เป็นเช่นโรคของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับโรคของเบาหวานโรคของไขมันโลหิตสูงอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นภาวะของการที่เรามีเส้นเลือดอุดตันนะครับโดยเกิดจากตัวไขมันนะครับที่ไปอุดตันตามเส้นเลือดนะครับพวกนี้ก็ทำให้ภาวะของโคเอนไซม์
ครับ ครับ อืม โอ้ครับ อืม ครับ อืม
คิว เทน เนี่ยเราลดลงนะครับ
อืม
อนุมูลอิสระในร่างกายเราที่เพิ่มขึ้นนะครับจากความสารพิษที่เราได้จากธรรมชาตินะครับหรือว่าเป็นโรคเช่นมะเร็งนะครับที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเราสูงๆพวกนี้ครับก็ทำให้ภาวะของโคเอนไซม์
ครับ ครับ อืม
คิว เทน ลดลงครับ
นี่คือสาเหตุหลักๆเลยแหละโดยเฉพาะใครที่เป็นป่วยจากโรคต่างๆที่คุณหมอบอกไปหรือแม้แต่คนที่แบบพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยคุณหมอ
ครับผม พักผ่อนน้อยออกกำลังกายหนักๆนะครับก็ด้วยครับผม
ก็ด้วยใช่ไหมฮะ อ่าก็ด้วยนะฮะ ก็ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องต้องรักษาร่างกายเนี่ยให้สมดุลในทุกๆส่วนด้วยนะครับทีนี้เรามักพบว่าโคเอนไซม์
ครับ
คิว เทน อย่างที่ผมบอกไปว่าเขาจะเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งเลยในเครื่องสำอางคุณหมอครับ
ครับ
การดูดซึมจากภายนอกเวลาทาครีมทาอะไร
ครับ
ถ้าเทียบกับการรับประทานแบบไหนดูดซึมได้ดีกว่ากันครับ
อย่างไงก็ตามครับการทานได้ผลดีกว่าครับเพราะว่าการการที่อยู่ในเครื่องสำอางเนี่ยการดูดซึมผ่านผิวหนังเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าตัวนี้เขาเป็นตัวต้านอนุอนุมูลอิสระ
อ่า ครับ อืม ครับ
ก็เลยเป็นที่ฮิตที่เอามาใส่ในตัวในเครื่องสำอางเพื่อเป็นตัวที่จะใช้เคลมได้แต่จริงๆถ้าเราจะหวังผลในเรื่องของผิวพรรณนะครับผมยังแนะนำว่าการรับประทานเนี่ยได้ผลดีกว่าเยอะครับ
อืม อืม อ่าได้ผลดีกว่านะครับแล้วหลายๆคนบอกแหมแล้วโคเอนไซม์
ครับ
คิว เทน ผลิตได้เองจากร่างกายแล้วตามธรรมชาติล่ะเราจะไปหาโคเอนไซม์
ครับ
คิว เทน มารับประทานได้ยังไงคุณหมอครับ
ก็หาจากอาหารเนี่ยครับโดยเฉพาะกลุ่มพวกน้ำมันนะครับเช่นน้ำมันปลา
อ่า ครับ
น้ำมันถั่วเหลืองนะครับหรือว่าปลาทะเลน้ำลึกอย่างเงี้ยครับพืชตระกูลถั่วพวกนี้ก็ได้ครับก็จะมีพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ อืม
ร่างกายก็นำมาสร้างหรือว่าเอ่อเขามีอยู่ในตัวสารพวกนี้ธรรมชาตินะครับ
ครับ
หรือถ้าที่เราเคยคุยกันหลายครั้งครับว่ากินอวัยวะไหนก็บำรุงอวัยวะนั้นอ่านะครับฉะนั้นเขาช่วยในเรื่องของสี่อวัยวะที่บอกก็คือสมองหัวใจตับไตครับก็ไปหาสมอง
อ่านี่เลย นะฮะ ครับ อืม
หาหัวใจหาตับหาไตมาทานเพิ่มขึ้นก็ช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องโคเอนไซม์
ครับ อ่า
คิว เทน ค่อนข้างเยอะได้ครับ
ก็ก็สามารถจะช่วยกันได้แต่ว่าโคเอนไซม์
ครับผม
คิว เทน ที่มาจากธรรมชาติเองเวลาที่ถูกนำไปปรุงอาหารด้วยอุณหภูมิสูงๆพวกโคเอนไซม์
ครับผม
คิว เทน จากตามธรรมชาติเขาจะเสื่อมสลายหายไประหว่างการทำอาหารไหมครับคุณหมอครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนใช่ไหมครับ
อุณหภูมิที่สูงเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นตัวทำลายไม่ว่าจะเป็นตัวโคเอนไซม์เองเอนไซม์เองนะครับโปรตีนเองพวกนี้ครับวิตามินเกลือแร่ถูกทำลายโดยอุณหภูมิที่สูงๆเยอะๆฉะนั้นการปรุงอาหารก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถรับผลิตภัณฑ์หรือว่าสารอาหารได้เต็มที่
อืม ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางตัวถึงเป็นคำตอบของ
อืม
มาช่วยในเรื่องของการเติม ในเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เทน ในร่างกายเราครับ
ครับนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยแหละที่สามารถจะหาได้ตามธรรมชาติแต่เวลาถูกปรุงอาหารเวลาด้วยอุณหภูมิสูงๆเนี่ยแน่นอนครับก็จะหายไปนะฮะตามเรื่องของอุณหภูมิที่แผดเผาไปนี่แหละนะฮะทีนี้แล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมครับเวลาที่เราจะรับประทานโคเอนไซม์
ครับ ครับ
คิว เทน คุณหมอครับ
ครับในในรายที่ในการทานก็คือควรจะทานในขนาดที่เราแนะนำนะครับถ้าทานมากเกินไปบางทีเกิดผลข้างเคียงได้นะครับบางคนเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนบางคนมีผื่นขึ้นนะครับบางคนมีอาการชานะครับบริเวณปลายมือปลายเท้าได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดนะครับอาจจะต้องหยุดการทานโคเอนไซม์
ครับ อืมครับ ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
คิว เทน ก่อนผ่าตัดสักสองอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
คนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับการทานอาจจะต้องควบคุมปริมาณลงนะครับเนี่ยครับคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันครับ
ครับ นะก็แค่ระมัดระวังกันเท่านั้นเองนะครับวันนี้ต้องบอกว่าได้รับความรู้ครับเรื่องของโคเอนไซม์
ครับ
คิว เทน เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพลังงานสำคัญคุณหมอครับที่สามารถจะดูแลไม่ว่าทั้งเป็นหัวใจสมองแล้วก็ตับไตด้วยนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
สุดท้ายเดี๋ยวฝากให้คุณหมอฝากหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายให้หัวใจสมองตับไตแข็งแรงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรได้บ้างครับ
ครับก็เหมือนที่บอกครับว่าโคเอนไซม์ คิว เทน เราลดลงตั้งแต่ก่อนที่เราจะอายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราจะบำรุงหรือจะรักษาเขาเนี่ยครับเราควรจะต้องมีการเติมก่อนที่มันจะเริ่มมีการเสื่อมอันนี้คือ
ครับ
ภาวะที่ดีที่สุดครับสองก็กลับมาที่เรื่องเดิมครับการกินอาหารครับต้องกินอาหารให้เหมาะสมสมดุลนะครับเพราะว่าถ้าเรากินอาหารบางอย่างมากเกินไปเช่นน้ำตาลที่สูงแป้งที่สูงหรือไขมันที่สูงเนี่ยครับก็ทำให้ระดับของโคเอนไซม์
อืม อืม
คิว เทน เราลดลงนะครับอนุมูลอิสระทำให้ร่างกายเราเนี่ยจำเป็นต้องสร้างโคเอนไซม์ คิว เทน เราเพิ่มขึ้นนะครับการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับได้ทำให้ร่างกายเราสามารถสร้างโคเอนไซม์ คิว เทน ได้ดีแต่การออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปก็ไปทำลายโคเอนไซม์ คิว เทน ของร่างกายเรานะครับการพักผ่อนอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็กลับมาเรื่องห้าอนะครับนะครับที่เหมาะสมกับร่างกายเราครับ
อ่า ครับ อ้าวยังไงฝากด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่าอยากจะสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ดูแลร่างกายให้เหมาะสมด้วยแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าอายุของคุณเนี่ยเกิน ยี่สิบ ปีแล้วยังไงลองหาโคเอนไซม์
ครับ
คิว เทน นี่แหละนะครับมาเสริมให้กับร่างกายเรา
ถูกต้องครับผม
นะครับจะได้ดูแลไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับไตสมองเนี่ยได้แข็งแรงกันไปด้วยนะครับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าได้รับความรู้แล้วเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชามนิชยชัยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
และแน่นอนครับติดตามรายการพบคุณหมอศักดาได้นะครับจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยมาฝากกันเช่นเคยครับผ่านทางไลฟ์สดครับในแฟนเพจ Facebook ของ Happy เอ็ม พี เอ็ม นะครับยังไงฝากด้วยละกันวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ